สวัสดีครับ
ต้อนรับผู้ชมครับเข้าสู่รายการของเรา
ดูสวีทรายการที่ผู้ชายดูแล้วปี
ปิดปิดปิดปิ
๊ดเลยทีเดียวนะครับวันนี้ครับ
ด ถูกต้องฮะ
โอ้โหต้องขอบอกว่าเราจะพาคุณผู้ชมครับมาพบกับดีเจสาวสวยแต่ว่าทั้งเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนคุณจะได้พบกับดีเจชื่อดังตลอดทั้งเดือนเลย
โอ้โหไม่มีชื่ออื่นเลยนะฮะมีแต่ชื่อดังนะฮะ
ครับผม ดังพันกรนะฮะ
พูดถึงดีเจยุคนี้นี่ถือว่าสาวๆสวยๆนิยมมาเป็นดีเจกัน
ครับ ใช่
นมใหญ่ๆทั้งนั้น
โอ้โหและใหญ่ใหญ่ไม่ธรรมดานะ
พระเจ้าช่วยเช็ดน้ำลายก่อน
ครับผมนะฮะ
ครับ
คือน้ำหมากหกหรือยังไงครับ
น้ำลายครับน้ำลายนะครับไปดูกันดีกว่านะครับว่าแขกรับเชิญในช่วง
อ๋อ ครับผม
Dream Girl จะเป็นใครไปเลย
ลุย
ว้าวว้าวว้าววันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับดีเจ เสียงใสๆคนนั้นเป็นใคร ฉันถามหาอ้าวและเธอคนนี้ก็คือดีเจสาวสวยสุดเซ็กซี่ที่จะมาทำให้คุณหนุ่มๆอยากจะ dance กันมันทั้งคืนเลยแหละค่ะงานเนี้ยแล้วเธอคนนี้นอกจากจะมาในมาดสาวเท่ที่เซ็กซี่ออกดุมๆแล้วยังพกพาความสามารถในการเปิดแผ่นให้เราได้ dance กระจายกันทั้งคืนอีกด้วยทั้งดวงตารอยยิ้มและหุ่นของเธอนั้นทำให้คุณหนุ่มๆชวนฝันกันเลยทีเดียวว่าแล้วว่าแล้วไปรู้จักกับเธอคนนี้เลยดีกว่าค่ะกับ DJ แก๊ปปี้ค่ะ
เอาละครับตอนนี้อยู่ในช่วง Dream Girl กับสาวในฝันของเราน้องแกบี้สวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ยคุณทิมครับ
ครับผม
ทำไมวันนี้คุณต้องใส่แว่นสายตาด้วยครับ
ครับผมอ๋อนี่พอดีผมเป็นวันนี้ผมอยากให้แบบดูลุคเป็นญี่ปุ่นครับผม
ญี่ปุ่น
อ๋อแบบแนวแบบว่าเอเชีย
ญี่ปุ่น ครับผมแนวแบบว่าโรคจิตนิดๆครับผม
โทฟูป๊อปโทโอ้โห
อย่างนี้ครับผมทำความสะอาดแว่นครับ
ไม่เจอคุณหลายอาทิตย์นี่
ครับ
ตอนนี้ผมคุณเริ่มกลับมาเป็นผู้เป็นคนแล้วนะ
อ๋อตอนนี้เริ่มอ๋อพอดีถ่ายละครครับผม
อ๋อ
ต้องถ่ายดูเป็นผู้เป็นคนบ้าง
ละครอะไรฮะ
ครับผมละครลิงครับเล่นกับประกิตนะฮะ
ยัง เรามาสู่แขกรับเชิญดีกว่านะครับวันนี้นี่ถือว่าเป็นซีซั่นของการ
ค่ะ
ครับ
เชิญแขกรับเชิญที่มีเขาเรียกว่าอาชีพพิเศษ
อ๋อ
ความสามารถทักษะพิเศษ
เป็นเขาบอกว่าจะเป็นในช่วงนี้เป็นดีเจ
อืม ค่ะ
ในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเชิญดีเจสาวมา
ใช่แล้ว ค่ะ
ครับผมนะฮะก็ต้องมาเจอพี่เพชรจ้าพี่เพชรจ้าก็เป็นดีเจเหมือนกัน
ผมเนี่ยเก่งเรื่อง
ดีเจ
scat มาก
สัก
อืมผมเป็นผมเนี่ยไอ้นี่ครับเรื่อง
รู้สึกเสียวรู้สึกเสียวแทน
mix ครับผม
ยังไงฮะ
<laughs> ปรับจูน
บ้าเขาเรียกจูน
อ๋อเจ๊จูนนะครับเออแม่
เออจูนจูนจูนตั้งแต่ไม่มีเสียงรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรครับผม
ลืมเสียบแจ็ค
<laughs> เอากันใหญ่เอากันใหญ่เออ
เอาถามมาแก๊ปบี้ดีกว่าว่ามาเป็นดีเจเนี่ยเพราะอะไรเพราะส่วนใหญ่เราจะเห็นว่าดีเจ 90% นี่เป็นผู้ชาย
ค่ะ
95 ด้วยซ้ำนะ
ใช่
อืม
อะไรเป็นแรงจูงใจให้เราอยากเป็นดีเจ
อันดับแรกเลยก็คือว่า อยากมีอะไรทำนอกเหนือจากขายรูปร่างหน้าตา
อ๋
อ๋
นะเราทุนเดิมมีอยู่แล้วไง
อ
อ
เออเออ
ก็อยากจะเพิ่ม
ครับผมทำอย่างอื่นก็ได้มั้งอยากทำอะไรอะขายขนมครกก็ทำได้นะ
เอออ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะคิดว่าไม่อยากจะ
ขายขนมครกอ่ะ
ขายอย่างนี้แล้วใช่ไหม
อ่าใช่
อ่
อ่า
ก็
า
แล้วก็ดนตรีเป็นหลักด้วยก็คือชอบฟังเพลงชอบตื้อชอบเต้นชอบเที่ยวแล้วแบบ
ชอบฟังเพลง โอ้ชอบตื้อด้วยโทรมาชวนบ้างนะวันหลัง
อ๋อชอบตืด
เออ
นะ
ก็เนี่ยตืดเนี่ยเต็มเลยพี่
ได้เลย
เอายังไงฮะ
งานวัดเนี่ยครับผมอ้าวไปบัมหน่อยบัมหน่อยแล้วเออ
ยัง
อ๋อไม่ใช่รถบัม
อ๋อ
ค่ะ
คือมันเริ่มมาได้ยังไงมันเริ่มมาจากว่าเราเปิดเพลงเองที่บ้านหรือว่าเปิดตามบ้านเพื่อน
เออ
อ๋อ ก็คือ จากที่ชอบฟังอยู่แล้วชอบฟังเวลาขับรถก็ฟังฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิม
อ่า ฮึกเหิม
โอ้ย
ฮึกเหิม
อยาก
ที่ฟัง
อยาก
ออกไปกู้ชาติ กู้ชาติกู้ชาติ
บางละจันคืนพระจันทร์งามเด่นอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
<laughs> ใช่มันรู้สึกแบบอยากอ่ะโอ๊ยบางทีท่อนเนี้ย
อยากเอออยากโอ้โห
อยากก็โทรหาพี่อยากโทรหาพี่เอาเบอร์พี่ไว้
มีวิธีเยอะแยะ
เออ
<laughs> ไม่ใช่อยากแบบ
เออ
อยากเปิดเองบ้างแบบท่อนนี้ไม่มันเลย <laughs> ทำไมไม่ใส่อันนี้ลงไปอะไรอย่าง
อ่ะ
อ๋
อืม
งี้
อแบบว่าเริ่ม mix เป็นอ่ะ
คือ
แล้วฟังเพลงปกติฟังเพลงสไตล์ไหนครับ
ก็จะมีสองแนวคืออารมณ์ดีก็จะฟังเพลงรักเพลงเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปแต่ถ้าเกิดอยากแบบ
เออ ครับ
บ้าระห่ำก็จะออกแนวนี้เลยอิเล็กโทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออ่ะอย่างนี้นี่ต้องไปเรียนไหมถามจริงๆสมมุติว่าสาวๆเนี่ย
อืม
อือฮึ
ผมว่าเป็นอาชีพที่ฮิตมากนะตอนนี้
ครับ
ค่ะ
ต้องไปเรียนไหม
ก็เรียนไว้ก็จะดีมากเพราะว่ามันกะเพราะว่าเรียนเพิ่มเนี่ยมันได้รู้เทคนิคมากกว่าที่เราไปมองๆเขาจิ้ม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 แล้วเปิดแล้วเป็นแล้วไม่ใช่มันมีอะไรมากกว่านั้นค่ะ
อืม อ่า อืมต้องไปเปิดเนี่ยส่วนใหญ่งานจ้างเนี่ยเปิดที่ไหนบ้างครับ
อ๋อ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผับเลยหลักๆคือผับ
อ่าผับ
มีบ้างงานแต่ง
ผับนี่พี่ชอบ
อืม
งาน
มากเลย
เออคนละผับกันครับ
เลี้ยง
ไม่มันสองผับ
ผม
<laughs> ของ
ไงงานเยอะงาน
อ๋อ
ฉันเยอะ
เยอะ
แล้วแต่ถ้าอย่างนั้นไม่เอาผับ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 เลย
สับสน
โอ้โห
เหรอครับผม
อันนั้นปวดหลัง
<laughs> อาจจะเหนื่อย
เอ
<laughs> ค่ะก็ประมาณนี้
ที่ผับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนหนึ่งขึ้นไป on เนี่ยกี่ประมาณกี่ชั่วโมง
ขั้นต่ำขั้นต่ำก็เริ่มตั้งแต่ครึ่งชั่วโมง45นาทีชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง2ชั่วโมงค่ะ
อยากรู้ ชั่วคราวอ๋อ
ชั่วค่ะ <laughs> ศัพท์คุ้นๆไหม
เฮ้ยเขาเปิดเพลงฟังแล้วเป็นโรงแรมเลย
<laughs> เหมือนรู้
เออ อะไรนะครับ
เหมือนรู้
เออ
โอ้ยไปบ่อยครับผม
ถามนิดนึงว่า
<laughs> ค่ะ
ดีเจสาวสวยแบบนี้เนี่ยสเปคเนี่ย ผู้ชายเนี่ยต้องเป็นดีเจด้วยกันไหม
ไม่เลยใครบอกว่าทำงานกลางคืนต้องเจ้าชู้มีคนมาจีบเยอะ
เออ
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
จริงแล้วก็จะไม่ได้คนประเภทอะไรเดียวกันด้วยแบบ
ครับผม
เป็นนักร้องนักดนตรีไม่มี
แน่นอน แล้วที่ได้อะไรครับนักเที่ยว
คนธรรมดา ธรรมดามาก
ได้ลูกค้าเลยค่ะ หนูก็ได้ลูกค้าเนี่ยแหละค่ะ
<laughs> เออ
เออลูกค้ามีมาจีบไหม
ก็
<laughs> ไม่มีค่ะไม่มีเลย
ที่ยืนสลอนอยู่ด้านล่างอ่ะเพราะเราก็เป็นดีเจ
เต็มที่ก็โบกแบงค์ร้อยแบงค์พันก็แค่นั้นไม่มีเลย
เหรอ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
นี่คือโบกให้ดูแล้วเก็บใส่กระเป๋า
ขอนะอะไรอย่างงี้
ไม่ใช่เขาแจกติ๊บเปิดเพลงโดนใจ
<laughs> ทุก
อ๋อเหรอ
เอ้ยแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าพี่เป็นคนที่อยู่ข้างล่างลูกค้าอยากจะจีบเราได้ไหม
ค่ะ เขาต้องตามหนูนานมากอ่ะ
เอามีวิธีการยังไงถึง
เหรอตามยังไง
มี
จะตามยังไงเออ
ตามยังไงตามยังไง
ต้องเล็งหนูตั้งแต่ข้างบนแล้วเล็งมาว่าจะเข้าห้องน้ำว่าจะเดินไปไหนว่าจะทำอะไรแล้วก็ตาม
ครับ
อ๋อ
Facebook เพราะว่าเวลาแก๊ปเล่นส่วนใหญ่แก๊ปก็จะบอกว่าเดี๋ยวติดตามผลงานที่ Facebook แฟนเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่นู่นที่นี่
ครับ
ใช่เขาก็จะตามมา
อ๋อคนที่จีบเราอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
ใช่
อ๋อเหรอแล้วอย่างนี้เขาต้องตามไปดูเราทุกที่ทุกผับไหม
ก็มีบ้างค่ะ
ถือว่าเปิด 2 ทุ่มผับนี้ไปเปิดฟังกี้อีกไปต่อมิวส์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนั้นก็แฟนพันธุ์แท้แล้ว
แต่ว่าพี่อาจจะไม่มีเวลามากนะพี่ตามลงไปห้องน้ำอย่างเดียวได้ไหม
<laughs> ส่วนใหญ่ก็เจอที่หน้าห้องน้ำ
พี่จะแอบดูน้องก็ฉี่นะครับหรือยังไงครับผมเป็นโรคจิตแล้วครับ
เปล่า ห้องน้ำเนี่ยมันดูตื่นเต้นดีนะ
ใช่ก็ส่วนใหญ่เจอหน้าห้องน้ำ
<laughs> อ๋อดักตีหัวแล้วครับหรือยังไงฮะ
แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นทอมที่มาจีบ
ผู้ชายแบบไหนที่หนูจะให้เบอร์
อ๋อ
ยากอ่ะส่วนใหญ่ก็จะแบบเขาขอเบอร์ก็จะแบบบอกว่า
เหรอ
เอา ID ไลน์ไปได้ไหมอะไรเงี้ยไม่ชอบกูบล็อก
บล็อก
เออเอออะไรอย่างงี้
เอ้ยมึงอย่ามายุ่งกับกูมากมีหน้าล่ะเมื่อกี้ให้ไลน์ผมปุ๊บเสร็จบล็อกผมเลย
<laughs> ไม่ใช่
เออ
อาชีพผู้ชายในฝันที่ดีเจสาวเขาอยากจะได้กัน
ถ้าหนูไม่รู้ว่าคนอื่นจะอยากได้อะไรไงแต่สำหรับหนูอะ
ของหนูของหนู
ชอบคนในเครื่องแบบ
อ๋อยาม
ไม่ใช่ยามนะไง
โอ้ยจะบ้าเหรอ
ตำรวจ
<laughs> อะไรประมาณนั้น
ผ่านโลงงี้ไงเครื่องแบบเหมือนกัน
ใช่โอ้ยก็หาถ้าหาเลี้ยงได้ก็โอเคนะ
ครับผม
อ๋อชอบตำรวจอะไรเงี้ยเหรอ
<laughs> มากกว่านั้นต้องทหารอะไรอย่างงี้
เจอหน้ากันเนี่ยสบายเลยนะ
ครับ ทำไมครับผม
เจอหน้าตำรวจช่วยกัน
ช่วยๆกันหน่อย
ได้เดี๋
<laughs> อิงสถานการณ์จริงมาก
ยวพี่ช่วยให้เดี๋ยวพี่ช่วยให้
<laughs>
พับเล็กๆพับเล็ก
เออ
<laughs> สอนมานะสอนอะไรอย่างงี้
เออนี่ไอ้พับนี่คือพับอะไรครับผม
โอ๊ย
ๆฮะ
อาหารหรืออะไรยังไง
พับจูเล็กๆพับจูเล็กๆเก็บไว้เก็บไว้
<laughs> เออแต่ผมก็เป็นผู้ชายในเครื่องแบบเหมือนกันนะครับ
ยังไงอ่ะ
ครับผมใส่แค่กางเกงในนอนอย่างเดียว
เดี๋ยว
โอ้โห
เลยครับผมเครื่องแบบเป็นเครื่องแบบของผม
เอา เครื่องแบบนะ
คิดว่าตัวเองเป็นคนเซ็กซี่ไหม
เซ็กซี่
เซ็กซี่
คิดว่าเซ็กซี่แต่ว่าเซ็กซี่ออกแนว น่ารักมากกว่าอะไรเงี้ย
ชอบอะไรในตัวเองไม่สุดไม่เอาหน้าตา
ไม่เอาหน้าตา
body ของเราขึงเซ่ขึงจับขึง
<laughs> ไม่นะ
ผมว่า
ขึงตึงๆอีก
เฮ้ย
ขึง เฮ้ย
เฮ้ยขึงเสื้อด้วยขึงเสื้อ
<laughs> ไม่นะ
ชอบอะไรมากที่สุด
ชอบเนินอกค่ะเนินอก เป็นจุดที่ว่าขายได้อะไรอย่างนี้
นี่
ทำไหม
ฮะ
ถามจริงต้องทำไหม <laughs> ก็ถามไง
อ๋อ
ทำ
สมัยนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติไปแล้ว
ไซส์เท่าไหร่ครับ
นี่
ถามเลย
ไซส์300ค่ะ300
300นี่ไม่รู้อะ
เราไม่เข้าใจเนาะ
เราไม่เข้าใจว่า 300 คืออะไร
เราเข้าใจ 30 31 32
36 อย่างเงี้ย
3 34ค่ะ 34
น้องเขาเขินหมดแล้ว
34เอวเท่าไหร่ครับเอว
ได้
เอล25ค่ะ
แต่ผมชอบเอวน้องนะ
ทำไม
โหบางมาก
เอลดีเอลดี
บาง
โหร่อนนี่
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
ตอนเต้นเปิดแผ่น
อ๋อโอ้โห
ร่อนดีร่อนดีผมชอบ
รันดี
ฟังแล้วคิดถึงแดนเนลมิดเลย
รถไฟเหาะนะครับผม
มันแตกต่างกันไหมดีเจของหนูเนี่ยกับดีเจแบบตามสวนสนุก
ใช่ โอ้ แตกต่าง
เหมือนถามพี่อะดีเจที่พี่เปิดอยู่ทุกวันเนี้ย
ชอบมีคนทักบ่อยมาก บางทีกูจัดรายการกูเลยทำบ้าง
ยังไง
เอาละครับวันนี้ กลับมาเจอกันอีกแล้วดึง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  5:45 น. ดึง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 
ลักษณะไม่มีอะไรจะพูดอะถ้าเล่นแบบเนี้ย
เออ
พักเที่ยงกันแล้วอย่าลืมกินข้าว
ไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลยใช่
ไม่มีนะก็คือของเราจะไม่มีการพูดเลย
ใช่ก็จะมี MC ที่แบบ cheer up อย่างเนี้ยเอาโยกโยกอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้มากกว่า
อ๋อไม่ ของเราไม่
ใช่ค่ะ
มีแบบนี้นะ
อะไร
สาวชุดดำครับวันนี้ใครใส่ชุดดำมาแลกเหล้าเลย2
เออ
ขวด เอามาแลกลีโอฟรีเลย3 ขวดร้อย3
เอาขวด
ขวดร้อย
แฟนไม่มาก็แฟนไม่มี
ไอ้
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้ไม่มี
ไม่
และกติกาของการเป็นดีเจเนี่ยเชื่อเลยว่าแขกหลายคนแม่งชอบขอเพลง
ค่ะ
เปิดให้ไหม
มีก็เปิดค่ะไม่มีก็จะเงียบ
ไอ้ส่วนใหญ่ที่ไม่เปิดเพราะแม่งไม่มี ไม่
แต่ส่วนใหญ่มันจะครอบคลุมอยู่แล้ว
เพราะว่าแบบว่ามันเหมือนกับดีเจบางคนเขาเป็น artist ไง
ค่ะ
เขาเหมือนเป็นผู้ที่บรรเลงวาดภาพนึกออกไหม
เพลงอะไรมาต้องได้
ฉันจะวาดอะไรตามใจฉันเพราะฉะนั้นอย่ามาขออย่ามาเสือกอย่ามายุ่ง
อ่า อ๋ออ๋อ ไม่ได้เลย
มีไหม
ได้ไหม
ไม่
มีอารมณ์นั้นไหม
ไม่มีไม่มีเขาขอมาเราก็ต้องหาให้
เขามาพร้อมแบงค์500
ใช่ รีบเลย
แม่งถ้าเกิดแบบสมมติว่าผมมาตอนสัก2-3
ได้เลย
ทุ่ม
<laughs> ค่ะ
ฟังแต่มีเพื่อนผมมาตอน5 ทุ่มแต่อยากฟังเพลงเดียวกันอย่างนี้เปิดให้ไหม
เปิดค่ะต้องดูจังหวะ
เปิดซ้ำได้เหรอเปิดซ้ำได้
ก็แบงค์ 500 มาจะฟังกี่รอบก็เอา
ได้ <laughs> เปิด
อ๋อ
รอบละ
ได้แต่ว่าดู
ได้
500
จังหวะแบบไม่ใช่ว่า10 นาทีเปิดทีอะไรเงี้ยค่ะอ๋อชั่วโมงที่แล้วเบรกที่แล้วเปิดไปแล้วอะไรเงี้ยเปิดได้ เพราะว่าบางทีเพลงฮิตช่วงนั้นคนอยากจะฟังมากเราก็จะเปิดมากหน่อยเพลงฮิตยังไงเปิดยังไงคนก็เต้นค่ะ
แล้วเวลาไปทำงานเนี่ยเป็นดีเจเนี่ยเราต้องแต่งตัวเซ็กซี่ไปไหม
แล้วแต่อารมณ์เลยอ่ะมันเรามีจุดขายตรงไหนเราก็แต่งอย่างนั้น
อ๋อนี่เรามีจุดขายข้างบน
อย่างนี้ ข้างล่างไม่จำเป็นถูกไหมเพราะว่ามัน
มัน
ไม่มันอยู่
มองไม่เห็นไง
มันมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นก็ใส่กางเกงยีนอะไรไปก็ได้
ใช่ ยิ่งใส่สั้นยิ่งอันตรายอยู่ข้างบนมันสูง
มีคนเสยไง
อ๋อ
ใช่
ไถ่เสยไถ่เสย
<laughs> โดนมาแล้วเมื่อกี้โดนมาแล้ว
พระเสื่อมพระเสื่อมพระเสื่อม
โอ้เพิ่งครอบครูเลยอะ
เออ
<laughs> ค่ะ
อย่างนั้นไม่ได้
เป็นอย่างนี้นะ
เอาแล้วดีเจนี่ส่วนใหญ่ไปเที่ยวไหมครับเปิดแผ่นทุกวันเงี้ยมี relax ตัวเองด้วยการไปเที่ยวผับอื่นไหม
ถ้าอยากแบบอยากดูแบบเปิดโลกใหม่เนี่ยก็อยากจะไปดูว่าผับนี้ที่เขาฮิตๆกันเขาเปิดเพลงแนวไหนอะไรยังไง
อ๋อทำการบ้านทำการบ้าน
แต่ ใช่แต่ถ้าชีวิตปกติคือเบื่อ <chuckles> เบื่ออยู่บ้างอยากฟังเพลงเบาๆดูทีวีคลายเครียดอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
อ๋อ อ๋อ เรามาคุยเรื่องเบาๆกันบ้างดีกว่า
เออ ดีครับผมอยากคุยมานานแล้วครับ
เบา
ดีเจสวยๆที่เป็นตามผับอย่างเงี้ยคนจีบเยอะเคย one night stand ไหม
ๆแบบไหนอะ
โอ้นี่เบาแล้วเหรอครับผม
แบบไหนอะ
<laughs>
<laughs> นี่คือเบาเลยนะครับผมเปิดมาเบาปั๊บเลย
เออ
มีไหมฮะ
หนุ่มแบบไหนที่จะทำให้สาวสวยแบบนี้เนี่ยแบบ ยอมอ่ะเออ
<laughs> ยอมเหรอ
ใช่
ยังไม่เคยยอมนะยังไม่เคยยอมไม่เคยยอมนอกจากแฟน
ยังไม่ยอมเลย อ๋
อ๋
อ่าแต่
อ
อ
ว่าเห็นแล้วกรี๊ดอะมี
นี่เหรอแบบไหนแนวไหน
โอ้แบบ สูงสูงขาวมาเลยอะไรเงี้ยคือแบบมองจากข้างล่างนั่นแน่คนนั้นแล้วก็จะยิ้มหน่อยอะไรอย่างงี้
อืม อ๋อเราอยู่ข้างบนเนอะ
แล้วผู้ชายในสเปคของเรานี่คือต้องสูงไหมจำเป็นไหม
สูงขาวเงี้ยเหรอ
ไม่มีสเปคค่ะไม่มีสเปค
อ๋อเอาแล้ว
ส่วนใหญ่ที่ได้มาก็ไม่ใช่สเปคเลยไม่มีไม่มีเลยอะ
แล้วสเปคจริงๆของเราคืออะไร
อ๋อ
สเปคจริงๆนอกจากในเครื่องแบบเหรอไม่ถ้าไม่ได้พูดถึงเรื่องนิสัยนะ
นอกจากในเครื่องแบบ
อ่า
อ่า
ก็จะเป็นขอหุ่นอวบๆหน่อย
เหรอชอบอวบๆเหรอ
ใช่ใช่
มีพุงนิดๆอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรอ่ะทำไมชอบผู้ชายอ้วนๆเลย
ใช่ใช่ มันกอดมัน
อบอุ่นเหรอ
ไม่เชิงอบอุ่นมันกอดมันโอเคกว่า
ไหนลองดูซิไหม
อืม
อ้า
คุณไม่อ้วนคุณไม่อ้วน
อวบเนี่ยอวบ
คุณไม่อวบด้วยคุณหุ่นดีวันนี้คุณหุ่นดี
<laughs> มีพุง
แม่
<laughs> ซิกแพคขึ้นมาพึบ
แม่เห็นทุกวันบอกอีฮิมไปลดความอ้วนเลยนี่
เออ
พวกมึงไปถูกเชื่อได้ละ
เออ
<laughs>
เอามาเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันสักครู่ดีกว่าครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาล้วงไข่กันครับกับรายการ
ครับ ดูสวีทดูรายการนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างพี่อยากรู้มากเลยเวลาผู้หญิงเขาดูรายการนี้แล้วรู้สึกยังไง
รู้สึกว่า
ฮิมกับพี่ใครลามกกว่ากัน
ทั้งคู่นะหนูว่า
<laughs> ถ้าให้เลือก featuring กับชาวต่างชาติคุณจะเลือกชาติไหนเพราะอะไร
เพราะอะไร
<laughs> ยุโรปโซนยุโรปเลยแบบขาวๆแบบเปิดมาหัวนม
เอายุโรปเหรอ
เห็นไหม
ชมพูอะไรอย่างงี้
โอ้
สนับสนุนโดย ลีโอเบียร์